นี่เจ้าโซดานะครับ หัวจะออกไปหมดละ มาเร็ว มาเร็ว ออกมา มา ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายครับ ร้องเลย สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็ลองมาฟังเสียงนกซันคอนัวของเรานะครับ เลี้ยงได้เกือบจะ 3 เดือนแล้วนะครับ ได้ยินหลายคำแล้วนะครับว่าเสียงนั้นสุดยอด เสียงดังมาก ไม่รู้กี่เดซิเบลนะครับ เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูซันคอนัวของเราใกล้ๆ จะร้องเสียงดังไหม หันมาตามผมมาเลยครับ เบาๆนะครับ ตอนนี้อยู่ในกล่องละ เริ่มแล้วครับ ได้ยินเสียงเราละ เริ่มละ ออกมาแล้วครับ โซดากับน้ำแข็งนะครับ เอา ออกมา จ๊ะเอ๋ อ้าว เงียบครับ เงียบ หนึ่งดอก สองดอกแล้วครับ <laughs> นี่นะครับ ที่ว่าเสียงดังแปดหลอดก็ยังแพ้นะครับ แพ้เจ้าซันคอนัวของเรา ดูนะครับ เงียบเงียบ ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว โชว์น้ำเสียงหน่อย มา มา มาเร็ว มาเร็ว ออกมาแล้วครับ โชว์ โชว์ละ โชว์ละ ออกมา ออกมา ออกมาดูหน่อยครับ โซดาน้ำแข็ง มา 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 นี่เจ้าโซดานะครับ หัวจะออกไปหมดละ มาเร็ว มาเร็ว ออกมา มา ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายครับ ร้องเลย เมื่อกี้ร้องเต็มซะ เข้าข้างหูเราเลยนะครับ หูแทบจะไหม้เลย ดูนะครับ อันนี้ก็โดนทำลายไปเรียบร้อยแล้ว หรือเรียกอีกชื่ออย่างหนึ่งนะครับ ว่าจอมทำลายล้างนะครับ นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็โดนกัด โดนขบ โดนแทะหมดแล้ว ออกมา ออกมาเร็ว ไอ ออกมา ออกมา <laughs> ไม่ออกมาครับ ไม่ออกมา ออกมาแล้ว นี่ครับ ขบเราแล้ว ขบเราแล้ว อ้าว หยอกนิดหยอกหน่อยนะครับ อ้าว เสียงเมื่อกี้ก็เสียงอะไรครับ อ้าว เสียงเจ้าทีเชอร์ของเรานะครับ เสียงเจ้าทีเชอร์ นกค็อกคาเทลของเรานะครับ เรามาสนใจสองตัวแสบเราก่อน มา มา เร็ว ออกมา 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 ลองให้เสียงดังๆ สักนิดหนึ่งดิ มา ขอมือหน่อย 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 ไม่ให้นะครับ ไม่ได้ค่อยเล่นด้วยกันเลย ไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะครับ เริ่มละ เริ่มละ เริ่มที่จะทำร้ายล้างละ เข้าไปในกล่องละ เข้าไปในกล่องเราละ อ้าว เริ่มที่จะเงียบแล้วครับ เป็นยังไงครับ ผลสรุปการฟังเสียงของ sun conure แบบใกล้ๆ ถึงแทบที่จะหูอื้อหูตึงเลยใช่ไหมครับ อ้าว <laughs> มา ออกมาดู มารายงานตัวหน่อย ใครร้องเมื่อกี้ อ้าว ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เสียงร้องของ sun conure เอาร้องสิ ร้องหน่อย เงียบ โอเคครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ